สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตนะคะ เห็ดหูหนูนะคะ ที่กรีดแล้วก็ขึ้นแขวนไปนะคะจำนวน ห้า วันแล้วเนาะเรากรีดอ่าแล้วก็ขึ้นแขวนเสร็จวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ มาดูนะคะให้ดูใกล้ๆนะคะ ให้ทุกคนสังเกตดูนะคะ ที่แผลที่เรากรีดไปนะคะ จะมีนะคะเม็ดเล็กๆขึ้นมานะคะ อันนี้กล้องโฟกัสไหมเอ่ย เม็ดเล็กๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ นี่นะคะ อันนี้คือดอกเห็ดนะคะ สังเกตดูว่านะคะ มีมีเกือบทุกก้อนเลยเนาะ มีเกือบทุกก้อนเลย นี่นะคะ อันนี้จะเห็นชัดนะคะ อันนี้นะคะ คือดอกเห็ดของเรานะคะ เริ่มจะเป็นดอกเห็ดแล้วเนาะ อันนี้เราราดน้ำพื้นอย่างเดียวนะคะ อันนี้กุนราดน้ำพื้นเวอ่าแค่สองสองเวลานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะ ราดเอ่อเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายสองนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ วันละสองครั้งเท่านั้นเองนะคะ ถ้าที่ไหนอ่าอากาศร้อนแล้วก็ฝนไม่ตกนะคะ ก็แนะนำเป็นสามครั้งเนาะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ นี่นะคะ มาอัปเดตเท่านี้ก่อน แล้วจะแวะมาอัปเดตใหม่นะคะ อันนี้แค่ห้าวันเองเนาะ ออกเป็นดอกแล้วนะคะ โอเค บ๊ายบาย